ทำไม stream ไม่ขึ้นวะ
พี่ผมว่า stream ARK คือ
มันนานเกินไป
คนดูเขาอยากดู ARK
<coughs> ไม่อยากดูหรอก
เชื่อผมดิ
ไม่
เชื่อผม
ลงคลิปยังไม่มีใครดูเลยไม่ได้ลงไม่ลงไม่ลง จะลงเกมมดแค่ลงแม่มดอย่างเดียว
โอเคครับโอเคครับ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
พี่เล่นด้วยกันยังไง
ก็ดูชื่อเซิร์ฟไง แล้วก็ไปด้วยกันได้ไง เป้เป้อยู่ไหมเป้ฮัลโหล
ว่า
เข้ายังเนี่ย
เข้ามาแล้วจะเข้าเซิร์ฟไหนเนี่ย
ไม่ตังอ่ะเข้ายัง
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะดึก
อะไรมาตรงมาตังโอ้
เอาเข้ามาแล้วเอาพี่เอาเลขบัญชีมาเลยหรือว่าเลขบัญชีเดิม
มัน เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับผม
อ๋อไม่เล่นอาร์คกันเหรอ
บดมันซื้อยาจากไทยไงเลยโอนตังมาก่อน
ว่าที่แย่เลยแย่เลย
สวัสดีครับผม ได้ยินเสียงเกมไหมเอ่ย
ไม่ได้ยินครับ
สำบายดี
ไม่ได้ยินเสียงเกมครับ
ฮะ ยังก็ พัน
ไม่ได้ยินเสียงเกมครับ
พันนั่นเลยวะ
ไฟล์เลเวลพี่เวลขึ้นไวมากเลยอะ
สุดจริงสุดจริง ของจริงอ่ะ
แต่ว่าเวลมันตันอยู่500
ช่างมัน งั้นช่างมัน เกมนี้ เสียงมันได้หรือเปล่าว่า อ๋อได้แล้ว
โอ้ไม่มีคนมาเล่นอาร์คกับผมจริงๆเหรอเนี่ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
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 คืออะไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
เราเป้คาล็อกอยู่ไหม
อ่า
สวัสดีครับ
เซิร์ฟไหน เซิร์ฟไหน
เลขบัญชีเลขบัญชีอะไรอันเดิมเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวจะเย็น
โอ้ไม่มีคนมาเล่น
เดี๋ยวจะบอก
กับผม
เซิร์ฟอะไรอ่ะ
อ่า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พี่จะเล่นเซิร์ฟไหนเนี่ย
เยส stream ว่า
เอาเซิร์ฟไหน
เอาเนี่ยเห็นไหมข้างบนบนสุดเลยที่มี19คนอ่ะในห้องอ่ะ ไอ้ดีมไทม์อ่ะเห็นไหม
ดีมทาง
ที่มันเขียนว่าดีมทีมอ่ะดีมทีมแล้วชาร์ปหนึ่ง
อ๋อ ปิง200เลยนะ
เนี่ยบัญชีอะไรอันเดิมอ่ะ
เดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวจะบอก
ผมไม่เห็นได้ยินผมไม่เห็นพี่ stream เลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่จะเล่นเซิร์ฟไหนเนี่ย
พี่ stream ว่า
อะไรวะเสียงเต็มเลย
เอาเนี่ยแหละเห็นไหมข้างบนบนสุดเลย
มาพี่เข้ามาแล้วเป้
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ stream อ่ะผมไม่เห็น
เซิร์ฟที่บอก
stream พี่ใน YouTube นะ
ในเฟซในเฟซ
อ๋อ
ในเฟซบ้าอะไรใน
ไอ้ที่มี 19
YouTube
stream ในไหนอ่ะ
YouTube
เนี่ยบัญชีอะไร อันเดิมอ่ะ
เดี๋ยวจะบอก
ผมไม่เห็นได้ยินผมไม่เห็นพี่ stream เลย
เองเบาเสียงหน่อยก็ได้เป้มันเสียงมันเต็มหูไปหมดเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเสียงเต็ม เลย
โอ้เนี่ยข้างบนบนสุดเลยไม่เห็น stream พี่ขึ้นเลย
มาพี่เข้า
stream อ่ะผมไม่ไม่ขึ้นนะ
เซิร์ฟที่บอก
เออ stream พี่ไม่ขึ้นนะ
แล้ว
stream พี่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นบ้าเลยพี่ก็ดูอยู่เนี่ย
ไม่ขึ้น
ของผมไม่ขึ้น
ในเฟซในเฟซ
ไม่ใช่ในเฟซใน YouTube
ไม่ YouTube ไม่ขึ้น
เออใน YouTube อ่ะไม่ขึ้น
อะไรวะ
โหพี่จะมาเถียงสามคน
เออ
นี่ไง
ผมก็ไม่ขึ้นอ่ะ
เออของผมก็ไม่ขึ้น
เนี่ย stream พี่ขึ้นเลย
แล้วใครดูอ่ะ
ไม่ขึ้น
เออ stream พี่ไม่
ผม ผมดูอยู่เนี่ยมันไม่ขึ้นอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อไอ้ราชาโจรสลัดด้วยเหรอ
เออ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หายแล้วเอารูป
อะไรวะเนี่ย
ไปเนี่ยเอาหมารูปไอ้โกเลมมา
เฮ้ยแล้วจะตอนนี้จะเข้าห้องไหนเนี่ย มาเลือกดิ
พี่อยู่เซิร์ฟเออนี่แหละเซิร์ฟนี่แหละใช่ป่าวะ
เออเซิร์ฟเดิมที่เองบอกเมื่อกี้อ่ะ มาดิ
เดี๋ยวผมปั่น stream พี่แม่งเลยโอ้โห <laughs> ไม่มีคนมาเล่น ARK กับผมอ่ะ <laughs>
มามา
ผมโดนแบน ผมเข้าไม่ได้นะ
พี่เข้าห้องไหนนี่นี่จอยนี่เลย
จอยไหนจอยไปเดี๋ยวพี่ตาม
จอยฝั่งทหารเรือ
จอยไป
โอ้ย
โจรสลัดผมจอยไม่ได้
พี่ อยู่ฝ่ายอะไรอยู่ฝ่ายโจรสลัดหรือว่าอยู่ฝ่ายอะไร
เออ จอยไปเลยเดี๋ยวพี่ตาม จอยไปจอยไปอะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้วะ
ผมอยู่ฝ่ายโจรสลัดนะ
ทหารเรือทหารเรือ
อ้าวผมเข้าโจรสลัดแล้วอ่ะ
เองเข้ายัง
พี่ชื่อว่าอะไรอ่ะ
เป้เองเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามพี่บอก
ผมเข้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่มีว่ะคนละห้องแล้วดูท่า
เดี๋ยวผมเข้าแล้วเนี่ย
อะไรวะ เอ้ยไม่มีนะเป้
จอยมาแล้ว
ไม่มีไม่มี
พี่มดเห็นผมไหม
ไม่รู้ว่าผมจอยมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ห้องเดียวกันออกยังไงวะเนี่ย
ผมจอยแล้วเนี่ยผม spawn แล้วเนี่ย โอ้เกิดมาบนเรือโจรสลัด
คนละห้องหรือเปล่านะดูท่าแล้ว
ผมอยู่ห้องเดียวกันกับพี่โบ๊ทอะที่รู้ๆแน่นอน100%อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนบอกว่าเป้เข้าห้องไอ้นั่นไงเข้ามาแล้วทำไมไม่เข้าตามวะ
เข้ามาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเดียวกัน
นี่มันนี่แหละ
ไม่ใช่ห้องเดียวกันอะไรวะเนี่ย
ผมอยู่ห้องเดียวกันกับพี่โบ๊ทที่แน่ๆ100%อะ
พี่ออกมาแล้ว
มาเล่นอาร์คกันไหมจะได้อยู่ห้องเดียวกันน่ะ
ไม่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 
โอ้
ไอ้นี่ก็จะเล่นแต่อาร์ค
ใครมาบอกเล่นอาร์คหน่อยรู้แหละใครเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องสืบ <chuckles>
รู้เลยรู้เลย
พี่ออกเซิร์ฟทำไมอะเมื่อกี้ผมอยู่เซิร์ฟเดียวกันกับพี่แล้วอะ
โอ้โห ไม่ตาม friend ดิ
แล้วทำไมไม่
เฮ้ยเป้เราไม่ได้ add friend กันเหรอ
โอ้ยทุกคน ping ก็สูงเลยอะไม่
ไม่ได้ add นี่หว่า
ping สองแล้ว
ใช่
อุ้ย
เป้มันเข้าห้องไหนวะ
ไปอีก
เป้ก็เข้าห้องนี้ไม่ใช่เหรอแต่ทำไมไม่เจอวะ
หนูว่า
เข้ามาแล้วห้องนะ
ผมต้องดูก่อนว่าเกมมันน่าโหลดไหม
นานาอันแรกอะเห็นไหมพี่เห็นอันแรกไหม
เออเนี่ย
กี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เข้าไม่ได้แล้วแหละเออได้ละ
เอออันแรกอะเห็นไหมอันแรกอะ นานาดิมดิมดิมชัด
แต่เมื่อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่ง
มันเป็นเกมแนวอะไรอะพี่
อ้าวเป้เข้าห้องเองไม่ได้เหรอเป้ ต้องเป็นศัตรูกันแล้วละพัง <laughs> เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เอาวะ
ผมต้องดูก่อนว่าเกม
พี่เห็น อันแรกอะเห็นไหมอันแรกอะ
เสียงใครวะแม่ง เฮ้ย อ้าวกูตาย อะไรวะ
อะไร
อ้าวเป้เข้าห้องนี้ไม่ได้เหรอเป้ เฮ้ยไอพวกเหี้ย อะไรวะมาแป๊บเดียวเรือจมเป้ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรวะเนี่
แม่กระจอกหายเลยกับตัน
ย เออ มาแป๊บเดียวเรือล่มฮะ เป้เป้ เป้ฮัลโหล จัดมาหน่อยจัดมาหน่อยโอนเลยโอนเลย
อะไรอะ
โอนเลยโอนเลย
คนอันไหนอะ
อันเดิมอันเดิมบัญชีเดิมอ่ะชื่ออะไรวะลืมละ ชัดชวาดอะไรนะ เฮ้ยเป้เป็นหัวเรือนะนี่เป้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
บ้าไม่ใช่ผม นี่หัวเรือนี่
ไอกระโปก ไอกระโปกไอกระโปก เฮ้ยทำไมไม่ซื้อเรือ
เรียกเรือวะไอ้กัปตัน
เอ้ยพี่ซื้อนี่หว่า พี่ซื้อ <laughs> ไป เนี่ยมาละมาละไป นึกว่ามันสุดท้ายก็กู ไอ้เวน เฮ้ย เส้นทางราชา <laughs> เฮ้ยหลบไปน้อง <laughs> เฮ้ยหลบไปดิ เฮ้ยออกเรือออกเรือน้องๆ
ชัชวาลภูมิภาคใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมจอยกับพี่ไม่ได้ว่ะ
ฮะ
พร
ห้องแม่งเต็ม
ใช่เปล่า
ชัชวาน
ชัชวาลภูมิภาคเปล่า
ชัชวานภูมิภาคไหมนะพร
ผมต้องเป็นโจรสลัดว่ะพี่
ชัชวาลภูมิภาคอะ ใช่เปล่า
ก็เพื่อความแน่ใจเนาะเออใช่ใช่ใช่
โอ้โหผมต้องเป็นโจรสลัด
เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่
อะไรไปเครียด
1,030หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พันเดียวพันเดียว
เอ้ยมันค่าโอนไอ้บ้า
โอเค
เฮ้ย
เรียบร้อย
ใครเป็นกัปตันน่ะขอสลิปหน่อย
ดูในส่วนตัวดูในส่วนตัว
เออเฮ้ยใครเป็นกัปตันน่ะขับเรือไปดีๆหน่อยดิมันโดนยิงแล้วเนี่ย
อ้าวก็พี่ไงเป็นกัปตันอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
เมื่อกี้
เรือ BoTGamer เนี่ย
อ้าว <laughs> อะไรวะกูนึกว่า
มั่วชิบหายเลยวะ
<laughs> อะไรวะ
พี่ผมอยู่อุ้ยเครียดตกเรือ
กูเป็นกัปตันด้วยป่ะกูลืม
เฮ้ยพี่ผมอยู่ห้องผมอยู่
อ้าวโดนแล้วโดนแล้วซ่อมเรือหน่อย
จอยโจรผมต้อง เป็นโจรสลัดพี่
ฮะ ถ้าอยู่โจร
ผมต้อง
ยิงดอกไม่ไป
สลัดก็เจอ
เป็นโจรสลัด
เปล่าวะเนี่ยอย่างเงี้ย
กันไง ก็เจอกันไง
พี่ต้องยิงผมให้ตายพี่ถึงจะข้าม
ก็ดีไง เออเอาดิเอาดิมาดิมาดิ come on
ข้ามศพผมไปก่อนนะเอาดิ หาผมให้เจอก่อนเถอะ
ไม่พี่ไม่ข้ามอย่างเดียวนะพี่ไม่ข้ามอย่างเดียวพี่จะกลับมาเหยียบอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ได้
หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยนิดหน่อยหักซ้ายนิดหน่อย
อะจำได้นะ
โอเคตรงตรงตรง
ได้ได้ได้ เส้นทางราชาโจรสลัดเป็นของเราแน่นอน
พี่ไม่ได้เป็นโจรสลัดพี่เป็นทหารเรือ ฮัลโหล
<laughs> ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย ชนชนเออ เฮ้ยเฮ้ย you come on come on come on
อุ้ยพี่เรือผมจะจมแล้วโอ้โหเพื่อนไม่ขับไปโดนเพื่อนไม่ขับพี่
พี่หักขวาหักขวาหักขวานิดหน่อย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
หักขวานิดหน่อย
กูนึกว่าจะ
ผมเจอเรือพี่ผมเจอเรือพี่
ให้ลูกน้องยิง
ยิงดิยิงดิ
ผมเจอเรือพี่
หักขวานิดหน่อยให้ลูกน้องยิงเรือจะจมแล้วเออยิง
เฮ้ยเรือจะจมสูบน้ำหน่อย สูบน้ำหน่อยดิ
อ้าวเฮียลูกน้องเป็นไรวะ
เรียบร้อย
ชนะโว้
ไม่มีคนสูบเรืออีวีน
แพ้เฉยเลยหา
ชนะอ่ะนะน้องน้อง
เดี๋ยวผมเป็นต้นหนเองผมเป็นต้นหนเอง
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ก็ชนะอ่ะครับน้องน้อง
พี่โบ๊ทต้องให้ผมขับเรือว่ะถึงจะแจ๋ว
ไม่เจ๋วอะไม่เจ๋ว
ต้องให้ผมเป็นกัปตันถึงจะโหด
ชนะอ่ะครับ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้เป็นกัปตันเลยอยู่ๆมันก็ให้เป็นงงอะงงเลยเมื่อกี้
น้อง
<laughs>
ไปหาไปซะแล้ว
ผมชนะอ่ะครับน้อง
ยังไม่ได้ยิงคนสักคนหนึ่งเลย
ผมว่ายังไม่ได้ยิงเลยไอ้น้องมันเพิ่งเข้ามามันชนะแล้วว่ะ
<laughs> อะไรวะ คนที่จะชนะแม่งก็ชนะโคตรง่ายได้
นี่
อันตรง
เอาเลย
ภาษา
กลางนะ
เอาเลย
มือถือผมเล
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ย
ตรงกลาง
ก็ผมชนะ
อันกลางมันคืออะไรอ่ะ
เดิมไงแบบเดิมไง ถ้าอันแรกมันจะเป็น แบบเราไปขึ้นเกาะแล้วยิงกันอ่ะ
เราออกคนหนึ่ง
อันที่สามจะเป็นทำภารกิจ
นี่พี่เวิร์ดพี่เวิร์ดพี่เวิร์ดมานี่ มาท่าเรือเหมือนเดิมเนี่ยนี่
นี
ผมเป็น่กัปตันละ
พี่ทำไมผมจอยทหารเรือกับพี่ไม่ได้วะ
มา เองเป็นโจรไง
เอ็งอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยผมกำลังจะจอยเนี่ยมันขึ้นว่าไฟอะไรสักอย่างเออผมอันนี้ผมจอยได้จอยแล้วจอยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องจอยไม่ต้องจอย
พี่ channel อ่ะเอ้ยพี่ผม
มีคนเข้ามาเราไม่ได้เป็นกัปตันเองกลับมาฝั่งพี่ดิเองลองมาฝั่งทหารเรือดิ
ไม่ได้พี่ไปอุ้ยไปได้แล้วไปได้
เฮ้ยเป้เองไม่ได้เป็นกัปตันอ่ะเป้
เออ
แล้ว
แจ๋วแจ๋ว
เอง เองไม่ได้เป็นกัปตัน
พี่โบ๊ทออกไป พี่โบ๊ทออกไป
ผมเกิดแล้ว
ออกไปทำไมวะ
ออกไปโจรสลัดก่อนแล้วกลับเข้ามาใหม่อะถึงจะเป็นผมจะได้เป็นกัปตันไง
ไม่ได้วะ ออกไม่ได้
ได้ปะ
เอ๊ะออกไม่ได้มันขึ้นไฟอะไร
แต่ไม่ได้เอาเลยงั้นอะเอาเลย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 
เออไม่ได้วะไป
ใครเนี่ยอยู่กับใครบ้างเนี่ย
โอเค โอเค กูเป็นกัปตันใช่กูต้องเล่นลูกซองว่ะ
ใครเป็นกัปตันอะ
ต้องลูกซองว่ะเออ
เอาเร็วดิใครเป็นกัปตันละ
อันนี้ลูกซองอะไรวะไหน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 
ผมต้องเล่นบอมไหม
นี่ไงลูกซองเออ
ผมชอบเล่นทนาย
ต้นเรือให้เอาใครเป็นกัปตันมาซื้อเรือดิ
เดี๋ยวใจะเย็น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 มาขำ
เฮ้ยผมเป็นกัปตันว่ะ
โอเค อ้าวเหรอเออ
เออ
ก็ดีไง
ไปเรือเราอะ
เรือลำซ้ายลำขวาพี่
เปชแนลอ่ะนี่นี่อันกลางเลยอันกลางอันกลางเรือเราอะเอาไอ้เหี้ยเอาเรือมาผิดคันเปล่าวะเนี่ย
ลำไหนวะ เอ้ยเอาเรือกระโปงมาจบแล้ว <laughs> อะไรวะ แม่งเอ้
คืออะไรอ่ะ
ย เรือกระโปงแก ชนนะชนนะ พี่มีบุ๋งชนเลยนะเป้
เสียบ ตันเรือเฮ้ย ตัน ที่ของกัปตันค่ะ
เฮ้ยมีใครยังไม่ขึ้นอ่ะมันเรือไม่ไปเนี่ย
มันขึ้นผิดเรือเปล่าไอ้นั่นน่ะ น้องมันน่ะ
ผมขึ้นมาแล้วพี่ผมขึ้นมาแล้ว
ทำงานดีๆนะไอ้พวกโง่
Hello Hello my friend.
ทำงานดีๆนะไอ้พวกโง่
พูดวะ
Hello what the fuck เฮ้ยทำงานดีๆนะน้องๆ เดี๋ยวพี่เอาปลาแซลมอนให้กินนะ
ผมจะเป็นต้นหนเรือเองน้องๆ
น้องๆอันนี้ไข่อ่ะเนี่ยเฮ้ย
25 นาฬิกา30
เฮ้ย
นาที
หลบดิพี่เป็นต้นหนเรือโอมหลบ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 อะไรวะเนี่ย
ดูให้ด้วยนะดูให้ด้วยนะข้างหน้ามีป่ะ
ไม่มีไม่มี โอ้ม
เช็คเช็คไม่มีไม่มี
ีตรงไปตรงไป
ไม่มี
ตรงไหน
มีเลย ตรง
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 ไปเลย
ไปนี้ตรง
ไหนใช่ไหม
มันมี
ไปนี้ตรงไปนี้
ใช่ใช่ตรงไปเลย ตรงไป
ไหนวะ
ตรงไปตรงไป
มองไม่เห็นว่ะ
พี่มองเห็นอ่ะ
เล็งเลยเล็งเลย
ยิงดิ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไอ้เหี้ยปิงว่ะเป้
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ขวาอยู่หน้าเราป่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายเออข้างหน้าเลยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
เห็นไหม
ซ้ายซ้ายไม่ได้ซ้ายไม่ได้เดี๋ยวเราจะหักยิงมัน
โอ้โหปิงว่ะเป้
เดี๋ยวเราจะหักยิงมัน
ไปข้างหน้า
ยิง
ยิงเลย
ใช่ไหม
ซ้ายยิงซ้ายยิงซ้ายยิงซ้าย
ยิงเลย
สวยสวย
ยิงยิงยิงโดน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 
ยิงยิงพวกโง่ยิงยิงไอ้พวกโง่
โดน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 
ขวาขวาขวา เฮ้ยมันหลายลำเลยนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเฮ้ย
ขวายิงขวายิงสวย
ปุ้ง ไอ้เหี้ยโคตรปิง
อุ้ย ซ้ายยิงซ้ายยิงเราซ้ายยิงเรา
แม่งอย่างเยอะ
ขวายิงขวายิง
กูต้องซ่อมเรือได้ไหมเนี่ย กูต้องซ่อมเรือแล้วว่ะ
ซ่อมเรือก่อนซ่อมเรือก่อน
เดี๋ยวพี่ซ่อมเดี๋ยวพี่ซ่อมยิงเลยยิงต่อยิงต่อยิงต่อ ไอ้เหี้ย
ไอ้ผม
ขวายิง
โดน
ซ่อมเรือซ่อมแล้ว
ขวายิง
โดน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  หวัดดีหวัดดีน้องๆ
ซ้ายเตรียมยิงซ้ายเตรียมยิงซ้ายเตรียมยิง พี่ชนชนชนซ้ายเตรียมยิง
ชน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 ได้ชนเลย
ซ้ายยิงซ้ายยิง สวยสวยสวย
ชนได้ชนชนได้ชน
ยังไม่ได้เตรียมกระสุนเลยมั้งเนี่ย
พี่มีบุ๋ง
ไอ้เพื่อนเพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อนเรามาช่วยแล้ว
ชนได้ชนชนได้ชนข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวชนท้ายดีกว่าชนท้ายชนกับตัน
เออซ่อมมันสวยเพื่อน
เดี๋ยวชนกับตันมัน โอ้สามลำเลยว่ะเอาไงดีวะน่ะ เอาลำไหนดี พี่เอาลำกลางดีกว่าลำกลางลำกลางลำกลาง
เออ
ลำกลางชนมาเลย
เล่นอาร์คกันเถอะครับ
สวย
อู้อู้
จัดจัดจัด
อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปืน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 
พัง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 
ปืน
ปุ้ง ไอ้เหี้ยโคตรปิง แม่ง
เฮ้ยผมมาอยู่เรือมันแล้วผมมาอยู่เรือมันแล้ว
สวย
อ้าวกัปตันเราหนีว่ะทุกคน กัปตันเราหนี
ยิงยิงยิง
กัปตันกัปตันไปอยู่เรือมันแล้ว
กูเริ่มแดกน้ำแดกน้ำแดงอุ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมากูตายเลยมันขึ้นมามันขึ้นมาบนเรือใครซ่อมเรืออยู่วะน่ะ
ไม่เอ้ย
ไว้แตกหนึ่ง
พี่ผมตายว่ะ
ก็ตายหมดเลยมันขึ้นเรือมากัปตันเราหนีอ่ะ
พี่ผมตายว่ะ
ไหนวะว่าใครขับเรือวะเนี่ย
จะมีใครอ่ะเองไม่ก็มาขับอ่ะ เฮ้ยหัวเรือหักหัวเรือหัก
เฮ้ย
พี่ฝั่งมันก็ไม่มีใครขับเรือว่ะ
อุ้ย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 